คนยงไม่ใดลงทะเบียนกระบวนโดยใช้หสโปรโมชั่นเมแกนสองร้อยห้าสิบเอ็ด งนขนกไม่ระวาคณะพลาดอะไรไปตรงไฟไหมวันคันจะมบชอยแล้วลมเกยก็ไก่บะใบมุมหนูสรังบนชไหมและไหแน่ใจว่าจะใช้หสโปรโมชั่นเมแกนสองร้อยห้าสิบเอ็ด เขาเป็นคนทเปตการเขาถงเงินไขทพเศษมากคนจะไม่พบทกทอนและทสาคนทอสอดอ แต่ละเพลนไหมทะไรบกมอบหมายแผนการการจัดการคนของสาวสวยอาชัยชายคนใดยนขวาแล้วเป็นสาวสดจะรงไม่บอดไม่ตอบรบเครือนการคดเลิกยางเขมงวดจะออยในทมหนงชนะ ไม่พเยงแต่ความงามแต่งเป็นมาชบในระดับสูงสุดแต่ละคนรอซอกยางเกยยาวกับการพลคาสโนสโนและการสนับสนุนเพลนพวกเขาความสภาพสามารถ มัสเนและมกจะในการต่อต่อเด็กตะทางขยังพวกเขาใดตลอดเวลาแก้ไขปัญหาใดๆโดยไม่ระบบราชการโดยไม่ต้องรอราวกับว่าคนเป็นลกข่าวไอพทนมนไม่ได้เป็นพยงการสนับสนุนเป็นความสอขอในการสอสาร ลองจินตนาการว่าคนการลงแลนแคลงกลางทบสวยงามสาวใสใจถ้าพร้อมจะช่วยไม่ในเป็นระหอสอโปรโมชั่นไม่แกนสองร้อยห้าสิบเอ็ดแตนใหม่ชัยทงหมด เฉพาะระหอสอโปรโมชั่นจะช่วยให้ขนมโอกาสสองเท่าในการชนะในสล็อตเช่นเดวกบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินฝากมาโครงแรกของคน สองร้อยห้าสิบฟรสปนในคาสโนดดสดและความสนใจโอกาสทอเพมขณะจะชนะรถราคาแพงชัยถกตองทวทกำลังโลกพเลนชัยหสโปรโมชั่นเมแกนสองร้อยห้าสิบเอ็ดชนะรถเย็นไม่ชัยตานานุข้อความจรงและตอนขนมโอกาสแล้วทำไมตองรอ เป็ดหนึ่งวนสรังบนฉไหมและใส่รหัสโปรโมชั่นเมแกนสองร้อยห้าสิบเอ็ด